สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งก็คือสะพานอุตตมานุสรณ์หรือที่นิยมเรียกกันว่าสะพานมอญ มีความยาว สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับสองของโลก รองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศพม่า สะพานไม้นี้เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำซองกาเลีย ที่ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สะพานนี้สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตตมะ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยใช้แรงงานของชาวมอญ และใช้ไม้เป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง ส่วนใหญ่จะใช้ไม้เนื้อแข็ง จำพวกไม้แดง เพราะมีความทนทาน ไม้ที่ได้ส่วนหนึ่งนำมาจากต้นไม้ที่ยืนต้นจมอยู่เหนือเขื่อน ราวสะพานและพื้นสะพานใช้ไม้กระดานที่ตัดเป็นท่อนๆ ขนาดหน้ากว้างไม่มากนำมาต่อกัน ตัวสะพานใช้เสา หกสิบ ต้น ตรงช่วงกลางสะพาน เสาจะมีระยะห่างกัน สิบ ศอก เพื่อให้เรือสัญจรไปมาได้ เมื่อสะพานสร้างเสร็จแล้ว จะเชื่อมต่อหมู่สองกับหมู่สามของตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี เพื่อใช้สัญจรไปมาของชาวมอญและชาวไทยที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี สะพานมอญได้รับการดูแลซ่อมแซมเพื่อให้มีความปลอดภัยตลอดมา และเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ติดตั้งเสาไฟรูปหงส์เพิ่มเติม ซึ่งหงส์ถือเป็นสัญลักษณ์ของมอญ เหมือนกับรูปหงส์สีทองที่อยู่ในธงประจำชาติมอญ ต่อมาช่วงปลายเดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดมีมรสุมทำให้ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จนเกิดน้ำป่าไหลหลากมาจากทุ่งใหญ่นเรศวร พัดขยะและเศษไม้ลงสู่แม่น้ำซองกาเลีย ไหลมาตามลำน้ำ แล้วปะทะเข้ากับสะพานมอญจนทำให้สะพานพังไปประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร พระมหาสุชาติสิริปัญโย เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามในขณะนั้น ได้ให้ชาวบ้านหาไม้ไผ่มาคนละลำ ด้วยคำว่า หนึ่งคนหนึ่งลำ เพื่อให้มาช่วยกันทำแพลูกบวบ ซึ่งเป็นแพที่นำลำไม้ไผ่มามัดต่อกัน ให้ลอยบนผิวน้ำ ใช้เป็นสะพานชั่วคราว แทนสะพานที่กำลังซ่อมแซม โดยแพลูกบวบที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเส้นทางชั่วคราวนี้ มีความกว้าง หก เมตร มีความยาวประมาณ สามร้อย เมตร ตามความกว้างของลำน้ำ บริเวณตอนกลางของแพลูกบวบจะทำเป็นสะพานไม้ยกสูง เพื่อให้เรือลอดผ่านไปได้ และใช้เวลาสร้างเพียง หก วัน ส่วนสะพานมอญนั้น หลังจากผ่านไปหนึ่งปี การซ่อมแซมสะพานแห่งนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จ เพราะมีปัญหาด้านบริษัทผู้รับเหมาที่ไม่สามารถนำไม้ที่ต้องขนส่งมาจากภาคอีสานมาซ่อมแซมได้ เนื่องจากเกรงว่าจะผิดกฎหมาย แต่ที่สุดแล้วสะพานอุตตมานุสรณ์ก็ได้รับการซ่อมแซมจากทหารช่างจากกองพลทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่และใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบเก้า วัน และมีพิธีเปิดใช้อีกครั้งอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อยสี่ ปีของหลวงพ่ออุตตมะ สะพานไม้นี้จึงมีความหมายกับคนมอญเป็นอย่างมาก เพราะไม่ใช่แค่สะพานเชื่อมหมู่บ้านสองฝั่งแม่น้ำ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพลังศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่ออุตตมะ เป็นสะพานมิตรภาพความสมานฉันท์ของผู้คนที่อยู่ร่วมกันทั้งชาวไทยและชาวมอญในสังขละบุรี หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ